แต่งงานมาได้ กี่ปี
3
ประมาณ 2-3 ปีแล้ว
ค่ะ เพื่อนแนะนำมานะคะ ลองให้เข้ามาตรวจเบื้องต้นก่อนประมาณเนี้ยค่ะ
มีค่า
เชื้อน้อย เป็นครรภ์แฝดค่ะ 5 สัปดาห์ค่ะ
ผมณัฐพงษ์จำปาเงินครับ อายุ 29 ปีครับ
ชื่อหญิงนะคะ วรุดีจำปาเงินค่ะ อายุ 29 ปีค่ะ มาจากสุพรรณบุรีค่ะ
แต่งงานมาได้ กี่ปี
3
ประมาณ 2-3 ปีแล้ว
ค่ะ ก็ปล่อยธรรมชาติมาประมาณปีกว่าๆเพื่อนแนะนำมานะคะ
ใช่
ลองให้เข้ามาตรวจเบื้องต้นก่อนประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยลองเข้ามาดู เจอเป็นคุณหมอผู้ชายคุณธนภพนะคะ หนูเองปกติค่ะ
ครับ
แต่ว่า
ส่วนผมตรวจว่ามีค่า
เชื้อน้อย
ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำ
เป็น ICSI ค่ะ ตอนที่กระตุ้นไข่ได้ประมาณ 10 ฟองค่ะ แล้วก็หมอแจ้งมาอีกว่าที่สามารถแบบเก็บได้สมบูรณ์เลยอะ5 ฟองค่ะ
คือสำเร็จครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นครรภ์แฝดค่ะ 5 สัปดาห์ค่ะ ยังลุ้นยังลุ้นค่ะ
อะไรก็ได้
เพศอะไรก็ได้ อยากให้ติดมากกว่า ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีอาการแพ้ไม่เป็นอะไรเลย ปกติมาก ก็
บริการดี
บริการดีค่ะ
ใส่ใจดี
ก็
มาสะดวกครับ
ใช่มาสะดวก
ที่จอดรถเยอะ
มีแต่คนแจ้งค่ะว่าแบบหมอเก่งมากเลย
มี
เขาก็แนะนำมาเป็นหมอทรายเลยอะค่ะ ใช่ประมาณนี้ มีเพื่อนทำที่นี่ด้วย หมอน่ารักมากเลยค่ะ หมอทรายน่ารัก เขาก็พูดคุยผ่อนคลายไม่เครียดอะค่ะ
ก็แนะนำมา PWS ครับ
หมอเก่งค่ะ
ใครที่ชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างล่างนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้ทีมของเราเนี่ยได้ทำคลิปดีๆ ให้ทุกท่านได้ชมต่อไปนะคะ